นี่คืออ่ะวันนี้เราจะทำข้าวผัดปลาทูนะ
เทียม
วันนี้มี visitor มาหลายคนก็เขาก็บอกว่าเขาอยากกินข้าวผัดปลาทู
นี่คือกระเทียม นะ กระเทียมกระเทียมเจียว
อ่ากระเทียมเจียวก่อนเลย อ่ากระเทียมเจียวตามด้วยขิงปั่นนะอ่า
ขิงไม่เยอะหน่อย
โอเค รากผักชีผักชี
ใส่ไปเลย
อ๋อ นี่คืออะไร
ขิง
เอาขิงหน่อยอ่าอ่าเติมเราใช้น้ำมันรำข้าวใช่ไหม โอเค อ่าโอเคโอ้ยไม่ต้องโชว์แบรนด์เขา
ไปได้ค่ะ
อ่าคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน
คือจริงๆอ่ะถ้าถ้ามีถ้ามีรากผักชีเยอะเนี่ยเราก็จะใช้รากผักชีอย่างเดียวแต่ว่า
อ่า
เนื่องจากว่าถ้าใช้รากผักชีอย่างเดียวเนี่ยเราก็ไม่รู้จะทำอะไรกับไอ้ไอ้ผักชีที่เหลือก็ใส่ไป
อ่า ครับ นี่ คลุกเคล้าผัดกันให้เข้ากันจนหอมเลยนะครับ อ่าผัดจนเหลืองนะจากนั้นก็เติมข้าวลงไป โอ้นี่ผัดใช้เวลานานเหมือนกันกว่าจะผัดจนเหลืองเนี่ย เนื่องจากเราต้องทำเยอะหน่อยครับเพราะว่าวันนี้มี visitor มาเยอะ อ่า นี่ก็คลุกให้เข้ากันเลยนะครับเนี่ยอ่า คลุกให้เข้ากันเลยก็ใช้เวลาอยู่พักนึง พอข้าว คลุกเข้าเข้ากันแล้วนะครับอ่าก็ทีนี้ก็ ปลาทูละปลาทูละ
อันนี้คือปลาปลาทูทอดแล้วก็สับ
ปลาทูทอดแล้วก็เราก็สับให้มันละเอียดละเอียดนะครับ อ่าแม่หมูบอกว่าให้กินคนละทัพพีส่วนที่เหลือเอาไปขอนแก่น อ่านี่ใส่เครื่องปรุงนิดหน่อยนะครับ ซอสหัวเขียวนิดนึง พริกไทยนี่ขาดไม่ได้เลยจริง อ่าแล้วก็อ่าถั่วฝักยาวนี่เครื่องชูโรงเลยชูรสเลย
ถั่วฝักยาว อ่า จับ
อ่าโอเค นี่ใส่ถั่วฝักยาวไปแล้วก็ เนื่องจากเตามันค่อนข้างลื่นนะครับมันเป็นเตา induction นี่โอเค คลุกเคล้าเลย อันนี้ก็คลุกเคล้ากันเสร็จแล้วก็ ต้องแบ่งให้สำหรับคนไม่กินเผ็ดก่อนนะครับอันนี้ ไม่คนที่สำหรับคนไม่กินเผ็ดไม่ใส่พริกเลย อันนี้มาแล้วครับพริกขี้หนูนะครับ โอ้โหอย่างนี้เลย
เมื่อกี้พี่ใส่พริกไทยยัง
อ่าอันนี้ก็ ใส่แล้วอันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ข้าวผัดปลาทูนะครับ อ่า แล้วก็นี่ก็คือข้าวผัดปลาทูนะครับเสร็จแล้วนะครับ
แม่เจ๋งเบ้งเลย
โอเคนะครับ